โอ้โหวายไปอยู่ห่างไกลความเลินแต่จิ้มดอกนี้รับมา สี่สิบสอง ปุบปับรับโชคกันเลยทีเดียวเชียวอะไรต่อไหมยังต่อไหมโอ้โหดวงตาที่ต่อท่านผู้ชมเออวายแตกอีกสี่ตัวแบบนี้สวยจึงสามร้อยสิบเก้าโอ้โหมาแตกเอารอบนี้คิวควีนว่าไงแตกเป็นคิวสักทีดิโอ้โหถ้าแตกเป็นคิวนี่รู้เรื่องสี่ร้อยสิบแปด
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ฮัลโหลค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ แปดแปด ด้วยกับเกมวันนี้นะจ๊ะ เออ มาเลย Egypt Book of My Story ดินแดนอียิปต์อีกแล้วตัด bet ไปก่อนเลย อ่า bet สักร้อยห้าสิบพอนะ feature สักร้อยห้าสิบพอ เออ เอาให้เหลือก่อน เอาให้เหลือก่อนดูสถานการณ์ไปก่อนนะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวเลิกลึกลับเหมือนเดิมนะจ๊ะ ระดับ Fortune แล้วนะจ๊ะ ต้อง ต้องไปให้สุดนะทุกคนโอ้โห สิบห้ารอบไหมโอ้ย มันเข้าห้ารอบ โอ้โห น่าเสียแล้วอะน่าเสียแล้วหนึ่งนะ โอ้โห ตัวคูณก็น้อยเหลือเกิน จะ จะแตกเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม อันนี้ไม่รับประกันเลย เพราะว่าแบบว่ามันสุดปังมากเลยนะ อะไรก็น้อยๆไปหมด อ่า จึงดอกนี้เป็นรูปดวงตาไป สามจุดสอง ท่านผู้ชม เออ ไหลต่อไหม ไหลต่อไหมเอ้ย จิ้มดอกนี้ทำให้ไหลต่อกับเจแจ็คแล้ววายแตกอีกสองตัวแบบนี้คอสมอสกับ เอ แอนโมละเกด้วยทุกคน โอ้โห ปุบปับรับโชคกันมาเลยทีเดียว อุ้ยจิ้มดอกนี้ไม่เป็นผลนะ เออ เหมือนเหมือนเขาสงสารเราเนาะ ได้รอบน้อยแล้วขอจิ้มสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่าจัดไปนะจ๊ะ เอ แอนมดดอกนี้ ยี่สิบแปด ปุบปับรับโชคกันมาเลยทีเดียว อ่า ยี่สิบแปด รับมา รอบสุดท้ายแล้วขอใหญ่ขอยาวเกียร์คิงดอกนี้ยังรับมายังเก็บได้อีก ยี่สิบสี่ ถือว่าดีนะแม่จ๋า เออ กุญแจมันยังไปได้ต่อ อ่า คูณเจ็ดกับสิบท่านผู้ชม โอ้ย อ่ะปัง ปังอยู่เด้อ่า สี่สิบสี่ นึกว่าจะไม่ได้อะไร นึก นึกว่าจะกำตดมาซะแล้วท่านผู้ชม อ่า โอเค รางวัลรัว แปดสิบสี่ แล้ว โอ้ย จัดไป จัดไป ฟีเจอร์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกสักไม้หนึ่งนะจ๊ะ ลองดูกันไป อา scatter มาแล้ว สี่ตัว ยืนรอไหมอ่า เอ้ย อ่ะ เหลือช่องสุดท้ายยังพอมีลุ้น ยังมีโอกาสได้มีลุ้นอีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มา อ่ะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ต้องตัดสินใจก่อนนะจ๊ะ ว่าจะไปลึกลับหรือว่าเราจะเอาสักสิบรอบคูณห้า อ่ะ ยังไปลึกลับดีกว่านะ ท่านผู้ชม เอาไปเสี่ยงโชคเอา เออ ยังได้มาสิบยังคุ้มอยู่ อ่ะ ตัวคูณขอสักคูณห้าแล้วกัน เอ้ย ได้ไปที่คูณหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไหลก็ยาวหน่อยนะจ๊ะอ่า โอเค very good รอบแรกของเราดอกนี้ จัดมากับเจแจ็คท่านผู้ชม เจแจ็คแล้วอะไรต่อ โอ้ย อ้าว มาแล้วพี่ชาย เออ ตัวคูณเป็นคูณสามแล้วนะ ขอดอกน้อยๆแต่ไหล ไหลตัวคูณก่อนท่านผู้ชม ยังไงให้ปังก้อน เคคิงมาแล้ว เอ้ย กุญแจดอกนี้รับมาเก้าโอ้ย โอเค ยังพอเก็บได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าเราไม่มีเหลือแล้วดอกนี้ โอ้โห ร้อยยี่สิบห้า win ไปเลยนะจ๊ะ โอ้โหวายมาข้างบนสี่ตัวพอดี เต็มแผงดีครับ จัดไปอีก เก้าจุดหก ท่านผู้ชมวายแตกหนึ่งตัวแบบนี้แล้วรอดไหม ไม่รอดท่านผู้ชมตัวใจแพงซะด้วยอีก หกสิบสี่ นึกว่าจะไม่แตกมันมาพอดี เออ ให้มันรู้เรื่องกันไป ดอกนี้เป็นซุปเปอร์ไปเลย ร้อยเก้าสิบเก้า อ่า จัดต่ออีกสี่ดอกท่านผู้ชม เออ โอเค กำไรมาแล้วตอนนี้นะ โอ้ย โล่งใจหายห่วง scatter มาสองตัว อ่า ดอกนี้มาไหมก็ยังไม่มา อ่ะ รอบสุดท้ายขอเก็บอีกสักนิดสักหน่อย อุ้ย มันยังมาได้จริงๆท่านผู้ชม เออ อ่ะ รางวัลรวมของเราอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า นะจ๊ะ อุ้ย กำไรมาสี่ทุกคน กำไรมาสี่ เออ bet ไปเลย สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยแหละนะ อ่า ให้มันตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลยนะจ๊ะ โอเค เราเรามาดู เรามาดูรอบหมุนที่ลึกลับกันนะ กับตัวคูณที่ลึกลับกันจ่ายมาสักสิบห้าทีจะดีใจ โอ้โห สิบ เริ่มที่ เริ่มที่ เออ คูณห้ายังพอได้อยู่ มันยังพอได้อยู่ อ่า จัดไปนะจ๊ะ รอบแรกของเรา โอ้โห วายไปอยู่ห่างไกลความเริญแต่จิ้มดอกนี้รับมา สี่สิบสอง ปุบปับรับโชคกันเลยทีเดียวเชียว อะไรต่อไหม ยังต่อไหม โอ้โห ดวงตาที่ต่อท่านผู้ชม เออ วายแตกอีกสี่ตัวแบบนี้สวยจึง สามร้อยสิบเก้า โอ้โห มาแตกเอารอบนี้คิวควีนว่าไง แตกเป็นคิวสักทีดิ โอ้โห ถ้าแตกเป็นคิวนี่รู้เรื่อง สี่ร้อยสิบแปด กำไรมาแล้วจ้ะแม่ โอ้โห ดูเหมือนไม่แตกแต่แตกนะท่านผู้ชม เออ แตกน้อยแต่แตกนะ อะไรแบบนี้ อ่า อีกเจ็ดรอบของเรา ยังไงจ๊ะ คูณจะไปฟันที่คูณสิบแล้ว โอ้โห อามา โอ้โห scatter มาตัวเดียว เออ ดอกนี้ปุบปับรับโชคมาแปดท่านผู้ชม อ่า จัดไปนะจ๊ะ เจแจ็คดอกนี้วายมา เออ โอเค กับอีกสองรอบที่เหลือของเราแบบนี้แหละ สามสิบสาม ท่านผู้ชม เออ แล้วก็ยังได้ดวงตามา ยังได้ดวงตามา โอเค very good นะจ๊ะ รับมา เก้าสิบ เป็นรางวัลก้อนโตไป อ่า จัดไปกับอีกหนึ่งรอบของเรา อีกหนึ่งรอบของเราและรอบสุดท้ายดอกนี้ไม่ได้เก็บท่านผู้ชม เออ ยังได้มา ห้าห้าห้า ห้าสองห้า ว่าซ่าน อ่า ห้าห้าห้า นะจ๊ะ มาแล้ว กำไรครึ่งต่อครึ่งแล้วท่านผู้ชม นะจ๊ะ อู๋ ก็ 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 ก็มันได้อยู่แหละ <laughs> มันได้อยู่นะ อ่า ไปที่ห้า ท่านผู้ชม เริ่มกันเลย โอ้ย จัดไป scatter ดอกนี้ ดอกนี้ยังรับมาสี่ตัว อุ้ย แล้วมันยังเหลือสี่แถวให้ลุ้นอีกนะ ยังเหลือสี่แถวท่านผู้ชม โอ้โห เลยป้ายไปแล้วแถวนั้น แถวนี้ก็ ก็เลยป้ายไป อ่า อีกสองแถวท้าย เอ้า อีกหนึ่ง ขอสักหนึ่งตัว อีกหนึ่งดอกได้หรือเปล่า อีกหนึ่งดอกเจ้าว่าจะใดก็ไม่มาอ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจัดกันเลยจึ้งๆนะทุกคนตอนนี้เราก็ฟีเจอร์ไปเยอะอยู่พอสมควรอ่ะไปที่สิบคูณห้าดีกว่านะเราไม่เล่นแล้วเราไม่เล่นลึกลับแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยว มันได้ห้ารอบมานี่คือหนาวเวอร์เลยนะโอ้โหยี่แปลงเป็นเจหน่อยก็ไม่ได้เอ้ยยังไม่มายังไงก็อีกเจ็ดรอบของเราเออเคคิงดอกนี้เออจัดไปกับสิบนะจ๊ะ ตัวคูณเป็นคูณเจ็ดแล้วเด้อพี่น้องเออวายดอกนี้จึ้งจึ้งสวยๆสิบสี่ปุบปับรับโชคกันมาเลยทีเดียวเชียวโอ้โห เอ แอน มดดอกนี้อีกสิบสองท่านผู้ชมอ่า ยี่สิบหก อีกห้ารอบที่เหลือของเราไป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 ลูกไปโอ้โห อ่าโอเค ไม่มีอะไรในดงกอไผ่โอ้โหมาดอกนี้อีกยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมเออและรับรับรับโชคกับสิบนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้เจแจ็คมาเจแจ็คมาแล้วต่อกับกุญแจอุ้ยไว้แตกสองตัวจึ้งจึ้งสวยสวยร้อยสี่สิบสามท่านผู้ชมเออปุบปับรับโชคกับ เอ ไปอีกหกสิบสามโอ้ยอ้าวสวยงามแล้วไหลขนาดนี้ไหลไม่พักแบบนี้งูเข้าสักทีจะดีใจโอ้โห อ้าวสามร้อยเจ็ดสิบท่านผู้ชมไม้นี้นะคาดว่าจะได้จอดแล้วนะอ่าโอเค รอบสุดท้ายของเราว่ายังไงโอ้โหยังมาให้เก็บอีกห้าสิบเอ็ดว่าสั้นคิวควีนมาคิวควีนมาแล้วดอกนี้โอ้ยเก็บไปทั้งหมดหกสิบเก้าท่านผู้ชมรางวัลรวมของเราสี่ร้อยเจ็ดสิบหกโอเคจอดไว้ที่ตรงนี้กำไรก็มาล้นเหลือหลามแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยนะจ๊ะ